ผมแมงทับพลู ชาแนลนะฮะ ตอนนี้เราก็มาทานข้าวกันนะครับ มีเมนูมะม่วงนะฮะ แล้วก็มะเขือ มะแตง แตงกวานะครับ แกงเห็ดเผาะนะ FC นะครับ อันนี้แกงปลาส้มนะครับ อันนี้ปลาส้มนะฮะ FC เนาะ นะครับ เราก็มาทานข้าวกันนะครับเนาะ หลายๆคนนะครับ นี่อร่อยนะครับ วันนี้นะครับ ร้านปลาซอคึกคื้นมากเลยนะครับ โอ้ นะฮะ ดูนี่ครับ คึกคื้นมากร้านปลาซอนะฮะ นะครับ
ใส่อะไรบ้างเนี่ย เห็ดเผาะถุงนึงมันแกงได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
กินข้าวครับ กินข้าวนะฮะ
อ๋อ
มาจะกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
พี่ตะพู
ฮะ
ซื้อเห็ดเผาะเท่าไหร่อ่ะ ซื้อเท่าไหร่
ยังไม่ได้ซื้อมา
น้องแพมนั่นแหละเอามาให้แก
น้องแพม แล้วก็
ตักไปเลยน่ะ
โอ้ ทำไมมันได้เยอะจังเลยอ่ะ ถุงเล็กๆเองทำไมมันแกงได้เยอะมากเลย
ไม่ใช่เยอะแต่เห็ดแพม
ก็เห็ดรวมใส่รวมกัน
อ๋อ หลายอย่าง
มีเห็ดนี้ด้วยไง เห็ดอะไรนี่ เห็ดบด
อ๋อ ใส่เห็ดบดด้วย
เจ้าคุณมาไปเจ้าคุณ
โอ้ย ผมกินอิ่มแล้วเฮ้ย
กินอีกก็ได้นี่
ฮะ
ไม่หิวแต่ว่าถ้าได้กินก็อร่อย
ผมกินแล้ว อิ่มแล้ว แกงแซ่บครับ อ่ะ น้องเจ้าคุณทอดไก่
จะมาลงเด้อ ไม่ได้กินใช่ไหม
อะไรป้าซอ
ถอยหลัง
อ๋อ เอาไว้ด้านหลังแล้วเหรอ แจ็คกี้กินข้าวยังครับ นี่ไง เห็ดเผาะ
ได้บอก
อ๋อ เห็ดเผาะชะอมเหรอครับ
เกมเลย
คาราโกะ
นี่ครับ
ได้บอก
โอ้ย ข้าวเราบอกคุณ
อ่ะ ประมาณนี้นะครับทุกคนครับ รีวิวก็จบประมาณนี้ ขออนุญาตนั่ง
ได้ดาบไปเลย เย้ ผมเป็นได้แล้ว เป็นได้แล้ว
โอ้ย แมงวัน
ก็เห็ดเผาะนะครับ ถุงหนึ่ง 350 บาทนะ สั่งได้ที่น้องแอมเลยครับ มี
โอ้ย ถุงละ 350
มีไม่อั้น พร้อมส่งนะครับ 350 บาท พร้อมส่งนะครับ ลืมบอก
3 ตัน ส่งต่ำ 3 ตัน
ได้
ไม่อั้น
ได้ นั่นน่ะ เสียงรอดมาแล้วนั่นน่ะ
เอาได้
ถ้าลุงแดงสั่งก็ได้นะ
ใช่ไหม 3 ตันเลยนะ
ได้ ผมจะไปเหมาตลาดไทมาเลย
โอ้ ตลาดไท ไปเหมาที่นู่นเลยเหรอ มันจะพอหรือเปล่า
ซื้ออะไรอ่ะ
เอาโอนเงินมาก่อนไง
เหรอ
ผมก็จะไปซื้อมาให้ลุงแดงเลย 3 ตัน
เสียเงินเยอะบ่
ไปซื้อพ่วงเลย
ผมจะเหมาตลาด
ทุกตลาดเลย
ใช่แล้วรถ3 ตัน
3 ตันมันไม่ใช่ธรรมดา
สามคันรถ
โอ้ย เห็ดไม่หนักนะไม่หนักน่าจะเยอะกว่า ต่อ แบบ หกล้ออะไรประมาณนั้นเลยอ่ะต่อตันนะ แต่เห็ดมันเบานะ
เห็ดเผาะนั่นเหรอ
เห็ดมันเบาแต่ว่าปริมาณมันเยอะ
ใส่น้ำเยอะๆ
ปริมาณไม่เยอะ
ไม่ใช่ปริมาณเหมือนรถขนมาขนย้ายขน
แต่ก็พูดไป
มันอย่างน้อยต้องรถ มีกระบะสูงมาเลยอะยัง เยอะเลยอะถึงจะเป็นตัน
แก้วแม่บอก
จ้า
คนเงา89อ้วนน่ารักจังขอบคุณครับคุณหมอคุณถุงเงิน
เพิ่ม
คุณแก้วอุดรคุณเจนนี่นะครับ
ก็เว้นรถไป
ทุกคนนะครับที่กด
รถเขาไอ
ใจมา
รถไอฟาร์ม
ไปปีหน้าบ่
รถไฟฟ้า
คุณซันนี่บอกว่าถึงบางอย่างดูไร้สาระแต่นิสัย
โตขึ้นมาเหรอ
อยากรู้อ๋อ
อยู่หน้าไอตุ่มละ เคยยินเกมมันว่าอยู่หน้าไอตุ่มละ
ขายทุกอย่างเลยครับที่อยู่บ้านกกอก
เพิ่มฟองงูมัน ตุ้มบ่
สวัสดีคุณแก้ว ครับ สรุปแล้วแม่ขวัญตาก็จะไปไหมเนี่ย ได้ถามแกก่อนนะ
อันเนี้ย ไอ้แอปเนี้ย ลบใหม่แล้วขึ้นใหม่
อ่ะคือไม่อยากมากินทอดละไม้ผัด
อืมไหน
เฮ้ยไม่ทำไม่กิน
ไม่หาย เพราะว่าเนี่ยเปิดแล้วมันก็ไม่ไป
ทำไม
กินก้อนกินก้อนให้ไม่ได้เยอะ
มันไม่มีเน็ตตาม
ยังไม่เยอะยังไม่เยอะ
ถ้ากดไปอีกครั้งมันจะขึ้น
ไม่ได้อาบน้ำ
บอกไปแล้วเลยเฮ็ดนะ
แซ่บแซ่บ
อาบน้ำแม่แล้ว
หิวอยู่อ่ะ
ลูกค้าไปไม่ได้อาบน้ำ
ได้หลายเนาะ
แล้วลงใหม่มันจะหาย
แม่เบิร์ดมาเอาแม่
ผมจะลองดูว่าข้อมูลพวกนี้จะหาย
มาตักเอาเลยเด้อ
ใช่ไหมไม่เกี่ยว
เออมันยังไปยกหม้อเลย
ไป
ไม่เกี่ยวเลย
ลบทิ้งแล้วก็
ตักเอา
โหลดใหม่
ลงใหม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ในระบบของ YouTube
อ๋อ
อันนี้มันไม่เกี่ยวอันนี้มันแค่ตัว
พอกดมาครั้งนึงมันจะเป็นอย่างนี้เลยขึ้น ไม่ขึ้น ค้างไปอยู่
กินเบียร์แต่เช้าลูกชายฉัน
ไม่หายลงใหม่
ค้างมันบอก
กินแบบเขา
ใช่
ใครอ่ะ ใครกินเบียร์แดดร้อน
ถ้าร้อนเนี่ย
ร้อนเปรี้ย
ผมไม่ชอบอย่างนี้
กินแต่เช้าตื่นขึ้นมาก็กินเลย
มันมีแมลงแมลงวัน ยุง แล้วก็แมลงหวี่
ไม่มีวันไหนหรอกที่ก็ไปอกหัก
เอออกหักตลอด
ข้ออ้างเนาะ ข้ออ้างอยากกิน
อยากกินก็ไม่มีใครว่าให้หรอก
ขวดไว้ในนั้นเหรอ
ขวดไม่ขาย อกหักไม่ได้กระตาย อกหักไม่ได้กระตาย ตกน้ำตาย ตกน้ำมาตายแน่
คุณแม่เจ็ดชาแนลนะฮะ ขอบคุณครับที่ส่งใจมา ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
เพราะว่า ยายซอจะไม่มีวันที่ยายซอจะไปใกล้น้ำ น้ำใครอันเนี้ย
น้ำผม
ยายซอจะไม่มีวันไปใกล้น้ำเด็ดขาด เพราะยายซอย่านน้ำ
โอ้
วันนั้นมาชวนไปหาดมโนรม
ว่าไปชวนไปเต้นกับเบา
ไปก็ไปดูเฉยๆ ยายซอไม่ได้ไปลงดิ
น้ำเล่นๆ อย่าไปลงอันตราย
ก็เป็นน้ำไม่แรง
ได้ไหม
เดินได้
ทำไมแม่
ยายซอไม่มีทาง ยายซอกลัว งูนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เอ็งออกไปจากที่นี่แล้วยังงูอ่ะ
ยังอยู่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
ถามไปหลายคำแล้วไม่ตอบ
ตั้งชื่อว่า
จะมายึดอยู่เลยเหรอ
คนเงา 689
ไปเอาเสื้อ ไปเอากลับไปเอาลูกเอาผัวมาอยู่เลยดีไหม
ย้าย
89 นี่เป็นเลขอะไรนะ
ย้าย ยึดเลย ยึดเลย
มาเอาลูกเอาผัวมาอยู่เลยดีไหม
เดี๋ยวขี้โม้ไหลเลย
ยายซอจะได้ไม่ต้องห่วง
ขี้โม้เต็มหัวเลย ขี้โม้คืออะไร
ต่างคนต่างอยู่เด้อ อย่ามาใกล้ยายซอเด้อ ยายซอย่าน
บินอยู่บนหัว
วี
กลัวที่สุดก็คืองูนี่แหละ
มีเรื่องเล่ามันเยอะนะ มันมีเรื่องเล่ามันเยอะ
ไปยังไง
เรื่องเล่า
ขอบคุณครับที่ส่งใจมา
เจ้าครีมทาผิวหนูไว้ไหน
เอาเลยแม่
อยู่ในถุงนั่นแหละ ถุงด้านหน้า
อะไร
ถุงหิ้วสีชมพูอ่ะ ถุงกระเป๋าสีชมพูแหละ เดี๋ยวผมไปหา
ชิมหนังกรอบๆ
แม่ก็ถ้าพี่แดงไปแม่ก็
ไม่กลัวเผ็ด ไม่กลัว ฉันไม่กินข้าวมา 30 ปี
ของซื้อมาแล้ว ไก่เกิด
มันขาดอะไรเนี่ย ขาดของสดเหรอ ขาดอะไร
ของสดหนูมีมาหมดแล้ว หนูสั่งเขาแล้ววันนี้
แล้วพี่จะซื้ออะไร
นั่นแหละ เดี๋ยวดูก่อน หนูสั่งเขามาแล้ว ขนมจีนพวกอะไรน่ะ
ซื้อผักสดอะไรของขาย
อ๋อ ผักอะเหรอ ผักก็
เคียงเคียงอะไร
เดี๋ยวหลานเขาจะซื้อมาให้มั้ง เมื่อเช้านี้เขาบอกว่าถ้าเขาไปตลาด เขาจะโทรมาบอก เมื่อเช้าเขามาแต่เช้า บอกถามอะไร แต่เขาโทรมาถาม อ่ะ ทำเลยแม่ ทำเลย เสร็จแล้ว อาบน้ำสระผม โอ้ย อากาศแบบนี้น่ะ คือสิมีแฮง มีแฮง มีแฮง ร้านนี้ก็มีนะแม่ มาได้
ขออนุญาตลงคลิปนะครับ FC ทุกท่านนะฮะ
ผมสั่งข้าวจีนมา 10 โล
เอามะเขือที่ไหน
มะเขือด้วย สั่งนะ เดี๋ยวจะโทรให้หลานเอาไอ้ มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะโทรมาไป
นี่ครับ อีกรอบหนึ่งนะฮะ เมนูเพิ่มเติมนะฮะ FC ก็หมดแล้วนะฮะเนาะ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ แมงทับพลูชาแนลครับ ขอบคุณมากครับผม